ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางกรวยเปิดเผยพบชิ้นส่วนสะโพกมนุษย์ลอยอยู่ในคลองบางกอกน้อยหน้าบ้านประชาชนฝั่งตรงข้ามวัดชลอมีสภาพเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นเจ้าหน้าที่นำขึ้นจากน้ำมาตรวจพิสูจน์คาดว่าเป็นศพเดียวกันกับหญิงที่กระโดดสะพานรอแพทย์ชันสูตรอย่างละเอียด รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันเหตุ7รัฐมนตรีของพรรคไม่เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีปมปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่ใช่ความแตกร้าวของพรรคร่วมรัฐบาลสิ่งที่แสดงออกเป็นการพิทักษ์ผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนที่สำคัญต้องการเลี่ยงการปะทะทั้งนี้ได้แจ้งนายกไว้แล้วว่าหากยังไม่ได้รับคำชี้แจงจะขอสงวนสิทธิ์จากนี้จะรอดูคำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมและการใช้จ่ายผู้บริโภคช่วงวันวาเลนไทน์ปีนี้คาดเม็ดเงินสะพัดกว่า 2,068 ล้านบาทลดลงจากช่วงเดียวกันปีก่อน 19.2% ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์หรือในรอบ 15 ปีปัจจัยหลักมาจากเศรษฐกิจแย่ลงราคาสินค้าแพงขึ้นและการแพร่ระบาดของโควิด -19 และส่วนใหญ่เลือกฉลองกับคนรักที่ห้างสรรพสินค้ารองลงมาคือร้านอาหารและบ้านตัวเอง